มาร์คของพี่มาร์คเนี่ยมันคือมาร์คหน้าดังนั้นวันนี้พอเรารู้แล้วว่าเอ้ยคำนี้มันเป็นอะไรที่มันโดดเด่นที่สุดนะครับ หลังจากที่เราได้รู้แล้วใช่ไหมครับว่าคำว่ามาร์คเนี่ย หรือพี่มาร์คเนี่ยจริงๆแล้วมันคือคำที่คนค้นหาคำว่ามาร์คหน้าไม่ใช่มาร์คที่ถูกตามหลักไวยากรณ์หรือไม่ใช่มาร์คกอไก่นะครับดังนั้นวันนี้ มาร์คของพี่มาร์คเนี่ยมันคือมาร์คหน้าดังนั้นวันนี้พอเรารู้แล้วว่าเอ้ยคำนี้มันเป็นอะไรที่มันโดดเด่นที่สุดนะครับงั้นเราจะเอาคำนี้แหละมาเป็นส่วนประกอบในการสร้างเพจนะครับเรามาสร้างพร้อมกันเลยนะครับเราจะ copy keyword ของเราไว้ก่อนได้เราจะได้รู้ว่าเอ้ยคำนี้มันเป็นคำที่มันลูกค้าค้นหาจริงนะครับ ให้เรามาที่ Facebook ของเรานะครับพี่งงอยากให้เรามาสร้างจากในคอมเป็นหลักเพราะว่าในคอมมันทำแล้วมันจบแต่ว่าในมือถือเนี่ยหลายๆฟังก์ชันเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีทำได้แต่มันสุดท้ายแล้วอ่ะทำได้ไม่ครบก็ต้องมาทำในคอมอีกทีนะครับดังนั้นเนี่ยให้เราทำในคอมให้เสร็จเลยดีกว่านะฮะ โอเคเรามาที่ Facebook Profile ส่วนตัวเรานะครับให้เรามองหาสัญลักษณ์ที่เป็นคำว่าบวกนะครับ หลายๆคนบอกว่าเอ้ยหน้าจอไม่เหมือนกันนะครับไม่เป็นไรครับก็หลายๆคนหน้าจอไม่ใช่แบบนี้ก็ให้ลองหาสิ่งที่เป็นรูปเหมือนธงสีส้มอ่ะก็เป็นคำว่าเพจเหมือนกันแล้วเราก็สามารถที่จะกดสร้างได้เหมือนกันแต่ถ้าใครหน้าจอเป็นแบบนี้นะครับสามารถที่จะกดบวกตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะขึ้นคำว่าสร้าง แล้วก็ให้เราเห็นไหมครับเราเลือกคำว่าเพจนะครับ กดเข้าไปเลย จากนั้นเนี่ยพอเรากดเข้าไปแล้วปุ๊บ เห็นไหมครับมันจะให้เราสร้างชื่อเพจตรงนี้นะครับ อันดับแรกก่อนเราตั้งชื่อเรามีชื่อแล้วใช่ไหมครับว่าโอเคมันคือพี่มาร์คนะครับสมมุติว่าสินค้าที่พี่มองจะมาสร้างเพจเนี่ยมันคือมาร์คหน้าทองคำเจลลี่สมมตินะครับก็อาจจะเป็นมาร์คหน้า นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นชื่อสินค้าเราก็ได้เจลทองคำ เจลลี่นะครับ เป็นชื่อสินค้าเรานะครับทีนี้ อันนี้พี่งวงได้ประสบการณ์จาก ทั้งตัวพี่งวงเองด้วยแล้วก็จาก ตัวเองที่ซื้อของใน Facebook ด้วยหรือแม้กระทั่งนักเรียนในรุ่นอื่นๆนะครับที่เรียนมาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าคำนี้เป็นคำที่ทำให้คนเห็นแล้วสบายใจเป็นเรื่องปกติดีกว่าก็คือคำว่า มีเก็บปลายทางนะครับ มีเก็บ ปลายทางเป็นคำที่ง่ายๆคือถ้าร้านไหนไม่มีเนี่ยลูกค้าจะถามดังนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราต้องพิจารณาการถ้าสินค้าเราเป็นสินค้าที่ ซื้อใช้ซื้อแบบราคาไม่แพงมากราคาแบบ ราคา 1,000 ถึง 1,500 บาทอย่างเงี้ยคือลูกค้าสามารถที่จะแจ้งโอนหรือว่าสั่งซื้อได้เลยเนี่ยเดี๋ยวนี้ option ในการมีของ COD หรือเก็บเงินปลายทางเนี่ยสำคัญสุดครับ ลูกค้าพี่งวงเองส่วนตัวเอง มีถึง 40% ที่เก็บปลายทาง หมายความว่าวันนี้ถ้าเรามีแต่แจ้งโอนเนี่ยลูกค้าเราจะหายไป 40% นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าเห็นคำว่ามีเก็บปลายทางเนี่ยลูกค้าจะอุ่นใจ โดยเฉพาะเพจที่เราสร้างใหม่ มีเก็บปลายทางลูกค้าไม่ต้องเสี่ยงโอนนะฮะดังนั้นวันนี้ก็เป็นการเหมือนกระตุ้นให้ลูกค้ารู้ว่าเฮ้ยเพจเรามีเก็บปลายทางไม่ต้องกังวลเพจแท้แน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะตั้งชื่อว่ามีเก็บปลายทาง แล้วก็ ของแท้ อันนี้เผื่อเป็น option นะคือหลักใหญ่ใจความสำคัญคือตัวหน้าสุดครับ ถ้าตัวหน้าเราอ่ะมันเป็นเกี่ยวกับสินค้าหรือเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าฟังก์ชันที่ลูกค้าเขาจะได้รับมาเช่นบอกว่าอันนี้คือมาร์กหน้าอาจจะแบบผิวใส อันนี้แต่ห้าม overclaim นะผิวใสหรือว่าเป็นแบบว่า หน้านุ่มอะไรเงี้ยครับตรงนี้ใส่เข้าไปได้แต่คำแรกอยากให้เป็นสินค้าก่อนนะครับ มาร์กหน้าทองคำเจลลี่น่าจะใส่คำว่า นุ่ม หน้าใส นุ่มสวย แล้วก็มีคำว่ามีเก็บปลายทางนะครับของแท้จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ หรืออาจจะบอกว่าเอาของแท้มาไว้ข้างหน้า ของแท้ มีเก็บปลายทางสังเกตไหมครับว่าทำไมพี่งวงชอบ space bar เพราะว่า ให้เรามองเหมือนเป็น keyword ที่คิดว่าลูกค้าจะพิมพ์นะครับมาร์กหน้าใช่ไหมครับทองคำเจลลี่เนี่ยอันนี้จะเป็นบุคลิกลักษณะเฉพาะสินค้าเราใช่ไหมครับ หน้าใสอาจจะเป็น keyword ที่ลูกค้าพิมพ์หน้าใส นุ่มสวยนุ่มผิวนุ่มอะไรเงี้ยครับก็ใส่ได้ครับแต่ว่าความสำคัญคือตัวแรกสุดนะครับแล้วเราก็ใส่เป็นของแท้มีเก็บปลายทางอะไรเงี้ยอันนี้เป็นไอเดียคือนักเรียนทุกคนหรือเพื่อนๆทุกคนสามารถที่จะลองไปดีไซน์แต่ละแบบได้ แต่พี่ง้วงส่วนตัวอย่างที่บอกครับว่าเราจะดัก keyword ให้ลูกค้าเห็นสินค้าเราว่าอันนี้คือสินค้าเราทำอะไรได้เป็นมาร์คหน้าแล้วก็เป็นค่อยเป็นตัวการใช้งานของเราเป็นแบบหรือส่วนสารสกัดอะไรอะไรเงี้ยครับสามารถทำได้นะครับ หมวดหมู่ครับ ส่วนตัวพี่ง้วงอย่างนี้ครับ หมวดหมู่เนี่ยเป็นสิ่งที่ Facebook เองเขาจะประเมินว่า ลูกค้าในชุดแรกที่จะมาเนี่ย จะอิงจากตามหมวดหมู่ด้วยเช่นเราบอกว่าเราขายมาร์กหน้ามันก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องสำอางสกินแคร์หรือว่าวันนี้เราบอกว่าเราขายอาหารเสริมมันก็ต้องเป็นพวกวิตามินและอาหารเสริมอันนี้ส่วนตัวอาจจะมีหลายๆคนบอกว่าไม่ใส่ดีกว่าอะไรเงี้ยครับส่วนตัวพี่ง้วงใส่เพราะว่าการใส่เนี่ยเป็นการบอกว่าร้านเราอ่ะอยู่ในหมวดหมู่อะไรเหมือนวันนี้ Facebook จะพยายามจัดหมวดหมู่เราว่าอ๋อเราขายมาร์กหน้าเราเป็นในส่วนของสกินแคร์ดังนั้นเวลาลูกค้าที่มีพฤติกรรมชอบเรื่องสกินแคร์เขาอาจจะมีโอกาสเห็น เพจเราได้โดยที่ไม่ต้องมี keyword ก็ได้ เพราะว่ามันอยู่ในเหมือน category เดียวกันอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเราบอกว่าใส่หมวดหมู่อื่นเนี่ยก็ผิดไหมก็อาจจะไม่ได้ฟังก์ชันหรือเขาเรียกว่าไม่ได้ในสิ่งที่มันแบบเป็นโบนัสตรงนี้ไปอะไรเงี้ยครับ แต่พี่ง้วงแนะนำว่าใส่ให้มันตรงตามธุรกิจที่เราทำดีที่สุดนะครับ อันนี้เป็นอะไร skincare ใช่ไหมดูก่อน มีไหมเอ่ย สวยงามดูสิ beauty มีไหมดูสิ beauty ร้านทำผมช้อปปิ้งและค้าปลีกหรือถ้าอะไรนี้มันไม่มีปุ๊บให้เราเอาที่มันใกล้เคียงกันที่สุดก็คือในพวกเนี้ย เราจะขายคือเกี่ยวกับการช้อปปิ้งและก็ค้าปลีกเนาะเราไม่ได้แบบเป็นร้านค้าชั่วคราวร้านค้าถาวรอะไรเงี้ยอาจจะเป็นช้อปปิ้งแล้วก็อาจจะเป็นสวยมีไหม ไม่มีนะครับ ช้อปปิ้งค้าปลีกนะครับความสวย ไม่มีโอเคถ้างั้นก็อันนี้ก็ได้ครับ ช้อปปิ้งราคาปลีกนะครับ ถ้าเบื้องต้นเนี่ยเราใส่คำอธิบายครับว่าถ้าวันนี้สินค้าเราบอกว่ามาร์กหน้าทองคำเจลลี่หน้าใสนุ่มสวยนะครับอันนี้ให้เราเขียนเป็นสรรพคุณของสินค้าเราก็ได้หรือว่าสินค้าเรามาจากประเทศอะไร มีการรับประกันไหมมีอย.นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยเป็นการใส่เพื่อให้ลูกค้าเขาเห็นเพิ่มหรือบางคนนะครับ ค้นหาตรงช่องเนี้ยนอกจากชื่อเพจเราขึ้นแล้วอ่ะไอ้พวกคำอธิบายเนี่ยมันก็เป็นตัวส่งให้ Facebook รู้ว่าเพจเราอ่ะมันคือ relate หรือว่ามีความเกี่ยวข้องกับคนที่ค้นหาด้วยมาร์กหน้าทองคำเจลลี่นะครับของสวยของใสของแท้จากญี่ปุ่น ราคา คุณภาพ ระดับ อันนี้ไม่ต้องอันนี้ลองดีไซน์แล้วแต่ของแต่ละร้านได้เลยนะครับแต่ว่าจะมี keyword สำคัญคือสินค้าของเราเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็สรรพคุณเป็นยังไงชูโรงได้เลยนะครับ ของเขาแล้วครับเคาน์เตอร์แบรนด์ ในราคา สบายกระเป๋า นะครับ มีบริการเก็บปลายทาง พยายามให้เขียนตรงเนี้ยไว้อย่าปล่อยว่างไว้เพราะว่าการปล่อยว่างไว้เนี่ยมันดูถึงความไม่ professional ของเราอย่างน้อยให้เราใส่ข้อมูลอะไรเราไปก่อนเนาะเพราะว่าถามว่ามีลูกค้าที่เขาซีเรียสไหมมีถึงไม่เยอะแต่มีครับโอเคไหมฮะเราใส่ปุ๊บให้เรามาเลือกสร้างหน้านะครับเสร็จปุ๊บกดเข้าไปเลย เกิดข้อผิดพลาดนะครับโอเค เพจเราเสร็จแล้วครับคือตอนนี้บางทีเราทำในคอมเนี่ยมันจะมีบอกว่ามีความแบบผิดปกติอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วถ้ามันขึ้นว่าเนี่ยสร้างหน้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ ลองดูอีกทีถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวเราลอง refresh ทีนะครับ เห็นไหมครับมันสร้างไปแล้วไม่ต้องตกใจนะครับตอนนี้ Facebook มันกำลังปรับปรุงเรื่อง interface หรือ UI อยู่ถ้าเกิดเรากดไปแล้วปุ๊บมันขึ้น error ไอ้แบบ SQL หรืออะไรเงี้ยครับให้เรามาสังเกตว่าถ้าเรากดสร้างหน้าอีกรอบนึงเนี่ยมันจะบอกว่า เพจเนี้ยคุณได้สร้างไปแล้วนะให้เลือกชื่ออื่นแสดงว่าอันเนี้ย เพจได้ถูกสร้างไปแล้วครับแต่แค่ระบบมัน นิดนึงนะฮะไม่เป็นไรอ่ะวิธีการคือให้เรากลับมา หน้า Facebook ก่อนเลยครับกดดำเนินการต่อนะครับ ทีนี้ให้เรามาดูว่าเพจเรามีไหมมาดูตรงเพิ่มเติมตรงนี้นะครับแล้วเลื่อนมาข้างล่าง มาคำว่าเพจของเรานะครับธงสีส้ม กดปุ๊บ มาดูครับว่าเรามีเพจ ไหมนะครับกด refresh หนึ่งที เห็นไหมครับมาแล้ว มาร์กหน้าทองคำเจลลี่หน้าใสนุ่มสวยของแท้มีเก็บปลายทางนะครับ เราก็กดเข้าไปได้ครับ กดเข้าไปเพื่อติดตั้งเพิ่มเติมวิธีการคือให้เรามีรูปอันดับแรกก่อนนะครับให้เราเพิ่มปุ่มก่อนเพื่อที่ลูกค้าเวลาสนใจจะได้กดส่งข้อความหาเราได้ง่ายๆนะครับ กดตรงนี้เลยฮะเพิ่มปุ่ม แล้วก็ มันจะบอกว่าให้เราทำอะไรก็ให้เราเลือกคำว่าส่งข้อความเพื่อให้เราลูกค้าคุยกับเราในฐานะเพจของแอดมินได้นะฮะกดตรงนี้เลยปึ้ง ปุ่มเราก็จะงอกมาแล้วครับ ทีนี้ เรายัง โครงเรายังไม่เสร็จเนาะชื่อเรามาแล้วชื่อเรามาแล้ว เรามาตั้งชื่อเรามาใส่รูปมาก่อนนะครับรูปของเพจเนี่ยแนะนำว่าไม่ควรเปลี่ยนบ่อยนะครับ เปลี่ยนใช้แล้วใช้คือถ้าเกิดจะเปลี่ยนเนี่ยพี่งวงแนะนำว่าเปลี่ยนแบบเป็นเทศกาลได้แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เปลี่ยนทุกๆ5วัน4วันเพราะว่า จิตวิทยาคือมนุษย์นะครับเขาจะจำชื่อได้ยากกว่ารูปแต่เขาเห็นรูปเขาจะจำได้ว่าซื้อจากเพจเนี่ยจำรูปได้แต่ว่าชื่อเพจมันเยอะมากเนาะแล้วเรายิ่งแบบทำมาร์กหน้าทองคำเจลลี่ มันมีชื่ออย่างนี้เยอะดังนั้นเนี่ยให้เราใช้เป็นโลโก้เราหรือว่าสินค้าเราจริงๆนะครับเรามากดเพิ่มรูปนะครับ ตรงนี้กดเข้าไป แก้ไขรูปโปรไฟล์ อัปโหลดรูปภาพนะครับตรงนี้โอเคแล้วเราก็มาเลือกรูปนะครับที่เราเซตไว้รูปที่วางไว้อยู่ในนี้ รูปนี้นะครับ เป็นรูปโปรไฟล์ของเราแล้วก็อัปโหลดได้เลยครับ อันนี้สามารถจะเพิ่มแบบว่าขยายขึ้นลงได้หมดครับจริงๆมันจะอยู่ในตัวกรอบชมพูมันจะอยู่ในนี้เห็นไหมครับมันจะอยู่ในวงกลมนี้เท่านั้นแหละเราก็สามารถจะปรับเพิ่มลดได้หมด เน้นตรงไหนอะไรเงี้ยครับ สมมติตรงนี้โอเคแล้วให้เรากดบันทึกเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งแล้วมันจะโหลดเสร็จ ตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นรูปโปรไฟล์เราเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ให้เรามาแก้ไขในส่วนของภาพหน้าปกด้วย เพราะว่ามีโปรไฟล์แล้ว แต่ถ้าหน้าปกมันโล้นๆอยู่ แสดงว่าเอ้ยเพจนี้เพิ่งสร้าง น่ากลัวอันตรายมากเลย ลูกค้าไม่กล้าเข้าใช่ไหมครับ ให้เรามากดตรงแก้ไขนะครับให้เรามาเลือกเริ่มต้นเนี่ย ยังไม่ต้องแบบ advance ก็ได้ครับ อาจจะเลือกจากอัปโหลดรูปนะครับ อัปโหลดรูปที่เป็นแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็มีอีกรูปหนึ่งก็คือรูปจากแบนเนอร์รูปเรานี่แหละครับ พอกดปุ๊บมันจะให้เราขยับเหมือนเมื่อกี้เลยครับว่าให้เราปรับสเกลเลื่อนขึ้นเลื่อนลงยังไงเนี่ยนะครับ สมมติเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเราโอเคไหมใช่ไหมครับเนี่ย สมมติเราดูแล้วโอเคอันนี้โอเคแล้ว ให้เห็นคำนี้ดีกว่าเคลียร์ Turn Premium Royal Jelly นะครับ เราก็เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ กด ตรงนี้บันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วง่ายนิดเดียว เราก็สามารถจะเริ่มต้นใช้เพจในการโพสต์ได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของการสร้างชื่อผู้ใช้เนี่ย พี่ง้วงดูก่อนว่า ให้เราตั้งชื่อก็คือเหมือนตัวชื่อ @sign เนี่ยครับ ทีนี้เรามาดูก่อน ปัจจุบัน Facebook จะเปลี่ยนกฎบ่อยมากครับ บางครั้งเขาก็เวลาเราสร้างเพจเนี่ย Facebook จะให้เราสร้าง username ได้เลย เช่นเราบอกว่า username เนี่ย ให้ทุกคนดูนะครับ ถ้าวันนี้เราไม่สร้าง username เนี่ย เวลาเราส่งลิงก์ไปหรือเวลาเราคนดูลิงก์อ่ะ มันจะตลกมากเลย facebook.com/ มาร์กหน้าทองคำเจลลี่นี้106719 มันดูไม่ professional ดังนั้นเนี่ยให้เรามี at sign เช่น สมมติเราบอกว่า Royal Jelly ตรงนี้มันจะกลายเป็น facebook.com/royaljelly นะครับ แต่ว่าคำนี้ห้ามซ้ำกันในระบบเลยพี่มงลองดูครับ เราออกเป็น Royal เป็นชื่อแบรนด์เราก็ได้ครับ Royal Jelly Thailand ไม่รู้มีไหมลองดูสิRoyal อ๋อโอเค ไม่ต้องใส่ at sign ก็ได้มันใส่ให้เองครับโอเค เห็นไหมครับ ถ้าเกิดชื่อใช้แล้วมันจะมีคำว่าใช้แล้วนะครับ Royal Jelly Thailand เพราะว่าคำนี้มันเป็นคำที่ค่อนข้างฮิตเนาะThailand Official นะครับ TH สมมติเราก็มากดช่องว่างนี้ใช้ได้ครับ ชื่อเราจะเปลี่ยนเป็น Royal Jelly เห็นไหมครับ Royal Jelly Official Thailand นะครับถ้าเราเข้าตรงนี้ถ้าเราได้โอเคแล้วเนี่ย เรากดสร้างชื่อผู้ใช้นะครับ แต่นะครับ ดูดีๆนะครับ สะกดให้ถูกนะ เพราะว่าสร้างแล้วสร้างเลยเปลี่ยนไม่ได้นะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับทุกคน สมมติเราบอกว่าโอเคแล้วอักขระถูกต้อง กดสร้างผู้ใช้นะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้มันอนุญาตให้ใช้แล้ว เราก็จะมีชื่อ Royal Jelly Official Thailand แล้วนะครับ แล้วเรากดเรียบร้อย ดังนั้นเนี่ยตัวเห็นไหมครับ ทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้เป็นยังเป็นมาร์กหน้าทองคำเจลลี่นะ ทุกคนลอง refresh หนึ่งทีนะครับ ให้สังเกตดีๆนะครับ เห็นไหมฮะ พรีเมียม น่าสนใจกว่าเยอะเลย ตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้ได้ด้วยครับ ดังนั้นลิงก์เนี่ยสามารถจะส่งให้เพื่อนๆ หรือลูกค้าค้นหา @royaljellyofficialth ได้นะครับ โอเค ทีนี้คือการสร้างเพจอย่างง่ายๆแล้ว เดี๋ยวบทเรียนถัดไปเนี่ย พี่ง้วงจะมาแนะนำว่า เอ้ย แล้วการ โพสต์ล่ะ เราจะโพสต์คอนเทนต์ยังไง ก่อนที่เราจะเริ่มในการยิงโฆษณานะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดู บทเรียนถัดไปได้เลยนะครับ